เด uh, ี๋ยวมาเขียวมาไว้มือแรงสิไวไปกินเบียร์ยวนนะฮั่นเอ้ตูบนีไว้เขาตูบนีหนาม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 าต้องมาัคักัััหลังคุณขักเจ้าขึ้นไปทนึง้นันนไปทนึง มันอยู่ทางตงน้นใหม่แมไปเจีน,นบ้านแคมเงิมโอ้สุดยอดมันปักซับเก,ก,ก่าเงินนกเางเกลเฮือนกับขักเจ้าเจ้าของเฮือนกับขักสุดยอดสุดยอด ปากซาบเก่าเข้มเงิมมาบ้าบางเงินมาคู่มมนะเฮา,า,า,เา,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 าด้วยบมาบมนี่อีกหลังหนึ่งลังลน้อยๆแต่สาสั้นนน่ะโอ้ขักขนาดเลยน,ยน,ยนยยอดดยอดเลย ส่งเครื่องให้เจ้าของบ้านมีบ้านต้นไม้อีกนกโอ้ขออนุญาติ่นึ้นสมบ้านต้นไม้ก่อน

ักแท้งสมเใจ่นี่ได้ถ่ายทีเครื่องาท่มีหนังสือขัวเคตกับคูหวันได้ไแุยอยากันนาขึ้นตัดไม่ใหกูวะโอ้บให้ต้องเคขือกันยอมแน่เาะบยบต้องเืออยาน้อยกัยอมแลวต้องก็ได้แต่ใหญ่ขึ้นั้ขึ้นไปสำรวจแล้วก็มาดก่อนตาระงานบ้านนไม่ันเือไม เร่องวัหรรฟันแล้วคือฟันตีงายกูชีซีดอกงายเลยมุกต้องัดออกงานนั่นออกงานนั่นออกมุกออกควาลงคัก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 กินเนี่ยชิ้นยอดชิ้นยอดเลยคนยอดขึ้นชันเถิงแล้วน่เลยขึ้นเบื้องกัน

คัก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 มีครบเนาะยังแล้วซัดบอลมายังไอยู่ยงดกกระจอกเทพยังมากยังกวนโอ้มีแต่หมูปลากับแกมาตก้แต้หมูปลาจะพุนเยอะแยะหมูปลาโอ้ คนหลังหนึ่งบ้านไอเวียงอยู่ปากซาบเก่าแค้มหนึ่งบ้านต้นไม้โอ้สุดยอดเลยเดี็กเจ้าของบ้านเพิ่นบรรยากาศโคตรโคตรเลย

มีหอตกระต่ายมีกระต่ายมีโม่ป่ามีห่านป้าครบเลยโอ้ตัวหมากบ้านเพิ่งนี่ยแหละบ้านต้นไม้ยู่พพ่นหลังนึ่งทรงบ้านนก,กนแก่